เพื่อให้ไม่พลาดคลิปและสินค้าใหม่ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องอุปกรณ์เสริมสายล่ายินดีต้อนรับเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับสินค้านะครับแบรนด์นะครับผม Lebo นะครับผมตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นแบบเส้นเล็ง FFP เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่นะครับเป็นแบรนด์น้องใหม่นะครับตัวนี้จะเป็นท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับเพื่อนๆพี่ๆถามเข้ามาเยอะนะครับมีท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ ไหมนะครับผมถามเข้ามาเยอะมากนะครับอยากได้น้ำหนักเบานะครับวันนี้ผมมาจัดให้แล้วนะครับผม วันนี้ผมมาจัดให้แล้วนะครับสำหรับแบรนด์ Lebo นะครับผมเส้นเล็งนะครับผมชัดเจนนะครับกระจกชัดแจ๋วนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับกล้องตัวนี้นะครับแบรนด์ Lebo นะครับผม อ่านี่นะครับ นี่ก็ของแถมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับตัวนี้จะแถมนะครับฝายางยืดนะครับ อ่าจะแถมฝายางยืดนะครับอย่างดีนะครับนี่นะครับ หัวท้ายนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับแถมให้นะครับ อ่า โอเคนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวกล้องกันนะครับนี่นะครับ สวยงามนะครับ Lebo นะครับผมตัวนี้นะครับผมปรับหลาข้างนะครับตัวนี้นะครับ อ่านี่นะครับกำลังขยายนะครับจะอยู่ที่นะครับ หกจุดห้า เท่านะครับถึง ยี่สิบ เท่ากันเลยทีเดียวนะครับระยะการ ยิงแน่นอนนะครับผมก็จะอยู่ที่นะครับผมสิบเมตรนะครับถึงสองร้อยเมตรกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับผมท่อนะครับจะเป็นท่อ ยี่สิบห้าจุดสี่ นะครับท่อมาตรฐานนะครับผม ตัวนี้จะมีไฟหนึ่งสีนะครับปรับได้สิบเอ็ดระดับความชัดของไฟนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม นี่นะครับ Lebo นะครับผม สวยงามนะครับสำหรับแบรนด์นี้นะครับท่านไหนที่กำลังมองหานะครับเส้นเล็งขยายตามแบบท่อ อ่า ยี่สิบห้าจุดสี่ มิลผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับผมเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับอ่าด้านหลังปรับสายตาได้นะครับผมตัวนี้ใส่ขาเตี้ยได้นะครับเพราะว่าหน้าเลนส์แค่สี่สิบมิลนะครับผมตัวนี้นะครับ สามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะครับว่าจะเอาขาเตี้ยนะครับอ่านี่นะครับ ดูนะครับผมสกรีนนะครับ Lebo เลยนะครับผม เส้นเล็งชัดแจ๋วนะครับผมนี่นะครับ เส้นเล็งแบบ FFP นะครับตัวนี้จะเป็นเลข serial number นะครับจากทางโรงงานนะครับผม อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบปรับในนะครับ ปรับในก็ถอดออกมาก่อนนะครับแล้วก็ปรับได้เลยนะครับนี่นะครับใช้มือปรับได้เลยนะครับตัวนี้นะครับ แข็งแรงทนทานแน่นอนนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับกันน้ำได้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมทดลองมาแล้วนะครับผม อ่าโอเค ตัวนี้ปรับหลาข้างนะครับปรับหลาหรือปรับโฟกัสข้างนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับอ่า นี่นะครับ โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเส้นเล็งกันบ้างนะครับผม ครบเครื่องนะครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับนี่นะครับ เส้นเล็งนะครับเพื่อนๆพี่ๆท่านไหนนะครับที่แจ้งเข้ามานะครับ ไม่ชอบเส้นเล็งแบบที่มีสเกลนะครับตัวหนังสือเยอะๆนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมผมก็จัดให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นดอทไข่ปลานะครับเส้นเล็งจะเป็นแบบเส้นเล็งขยายตามซูมนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะขยายให้ดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเส้นเล็งมันจะขยายตามแบบนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ อ่าโอเค นี่นะครับ อ่านี่นะครับ เส้นเล็งลักษณะดังภาพนะครับเผื่อกระสุนตกใกล้ตกใกล้ได้นะครับตัวนี้นะครับผม อ่าโอเคนะครับชัดแจ๋วนะครับผมสำหรับ Lebo ตัวนี้นะครับผมราคาก็ไม่แรงด้วยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับอัดแก๊สไล่อากาศมาเรียบร้อยแล้วครับสำหรับกล้องตัวนี้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผม ของแถมครับก็จะมีนะครับฝาครอบนะครับแบบยางยืดนะครับแถมให้นะครับผมอ่าผ้าเช็ดเลนส์นะครับของ Lebo เลยนะครับผมเอกสารคู่มือการใช้งานนะครับตัวนี้นะครับขาจับรางนะครับจะเป็นแบบสิบเอ็ดมิลทรงสูงนะครับผม ตัวนี้จะเป็น ทรงสูงนะครับท่านไหนที่ใช้แบบทรงเตี้ยก็สามารถเลือกได้หนึ่งแบบนะครับผม หรือท่านไหนที่ใช้แบบยี่สิบมิลก็สามารถเลือกได้นะครับผมทางร้านมีให้บริการนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมอ่ะตัวนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ ส่วนราคานะครับราคาจะแจ้งท้ายคลิปนะครับทุกคลิปนะครับผม ราคาจะอยู่ที่นะครับผม สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับราคานี้หาไม่ได้แล้วนะครับผม สองพันสามร้อยห้าสิบ บาทรวมจัดส่งฟรีนะครับสำหรับเส้นเล็งขยายตามนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสินค้ามีรับประกันสามสิบวันนะครับหากเสียภายในสามสิบวันทางร้านเคลมตัวใหม่ให้ทันทีนะครับกล้ารับประกันกันแบบนี้นะครับสินค้ามีคุณภาพแน่นอนนะครับผมอ่ะโอเคท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท เจ ยู เค พี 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 ไอ ดี ไลน์ แอท เจ ยู เค พี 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 ไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับลองทักเข้ามาสอบถามกันก่อนได้นะครับวันนี้ก็ขอจบรีวิวนี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ